จากเรื่องการเรียนพาคุณผู้ชมไปที่อีสานตอนล่างกันบ้างค่ะ ก่อนหน้านี้ชาวนาบอกว่าโอ้โหเสียอกเสียใจ มันแล้งมากฝนไม่มีตอนนี้
เดือดร้อน
ยิ้มออกแล้วค่ะเฮกันยกใหญ่เลย เพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมามีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะ หลังจากที่รอคอยน้ำฝนกันมานาน และชาวนาก็มีการเตรียมการเพาะปลูกข้าวนาปีแล้วค่ะ
ขอบคุณมากครับท่านผู้ชมครับแหมสัปดาห์นี้ผมขอพาท่านผู้ชมมายังพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างกันนะครับเนื่องจากตลอดทั้งสัปดาห์นี้มีฝนตกติดต่อกันหลายวันนะครับบอกง่ายๆเลยว่าย่างเข้าสู่ฤดูฝนกันแล้วนะครับดังนั้นเกษตรกรหลายรายครับมีการเตรียมดินนะครับเพื่อที่จะหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวปลูกข้าวนาปีกันแล้วครับ เกษตรกรในพื้นที่อำเภอเมืองอำเภอบ้านเข้าและอำเภอบำเหน็จณรงค์จังหวัดชัยภูมินะครับต่างพากันไถนาหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวตั้งแต่ช่วงเช้าหลังสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องเนื่องจากทุกๆปีในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายนจะเป็นช่วงลงมือปักดำต้นข้าวและในช่วงกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคมข้าวที่ปลูกไว้ก็จะเริ่มแตกกอเขียวชอุ่มครับขณะเดียวกันครับเกษตรกรบางรายก็ยังคงลังเลที่จะทำการไถหว่านเพราะกลัวประสบปัญหาฝนทิ้งช่วง ส่วนที่จังหวัดสุรินทร์นะครับก็เช่นเดียวกันซึ่งในช่วงหลายวันที่ผ่านมาในพื้นที่มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องอย่างไรก็ตามนะครับจากฝนที่ตกลงมานะครับก็ได้เกิดผลดีต่อพี่น้องเกษตรกรชาวนาเป็นอย่างมากเนื่องจากที่ผ่านมาต้องประสบปัญหาภัยแล้งเพราะฝนทิ้งช่วงครับเป็นระยะยาวนานซึ่งฝนที่ตกลงมาในช่วงนี้จึงถือว่าเป็นโอกาสที่เกษตรกรจะทำนาปีอีกครั้ง ที่จังหวัดยโสธรนะครับเกษตรกรในหลายพื้นที่ต่างก็เร่งเตรียมแปลงนาเพื่อเตรียมดินครับลงมือปลูกข้าวนาปีทั้งนี้เนื่องจากพื้นที่จังหวัดยโสธรประสบปัญหาภัยแล้งและเกิดฝนทิ้งช่วงเป็นเวลานานรวมทั้งทางจังหวัดก็ได้ขอความร่วมมือให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวหยุดการทำนาในช่วงฤดูแล้งออกไปก่อนครับและในปัจจุบันหลังจากที่มีฝนตกติดต่อกันอย่างต่อเนื่องนะครับก็จะทำให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวดีใจนะครับที่จะได้กลับมาทำนาปีอีกครั้ง และที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับแหล่งน้ำที่ไม่เคยมีน้ำก็เริ่มมีน้ำให้เห็นและมีเพียงพอต่อการทำนาทำให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวเริ่มมีการนำเมล็ดพันธุ์ข้าวออกมาหว่านลงแปลงนาเพื่อทำนาปีกันแล้วหลังจากได้มีการไถเตรียมแปลงนาไว้ก่อนหน้านี้หลังจากที่ผ่านมานะครับทางจังหวัดก็ได้มีการประกาศให้หยุดทำนาปรังนะครับเพื่อเป็นการช่วยกันประหยัดน้ำ แม่ผมก็ยังงงคำศัพท์นี้ครับไถดะกับไถกบภาษาอีสานเขาบอกว่า ไถกบแต่ภาษาไทยเขาบอกว่าไถดะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปหาคำตอบมาให้สัปดาห์หน้าแล้วกันครับช่วงนี้ไปติดตามรับชมข่าวกันต่อทางสถานีครับ
ขอบคุณคุณพงศิษฐ์วรรณวิจิตรนะคะแหมพอเราพูดถึงข้าวก็ลงไปอยู่ในนาข้าวจริงๆเลย
ค่ะ โผล่ขึ้นมานี่ตกใจเลยทีเดียว
ใช่
นะคะ โอ้โห มีอะไรนะไถกบ
ไถดะกับไถกลบ
ไถกบไถดะ ฝากไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงเอาคำตอบมาฝากกันด้วย
สัปดาห์หน้า
ต้องมีสำเนียงนะ ไถกบ ไถกบไถดะ
<laughs> ใช่
ไม่รู้จะไถตั้ง ไม่เอา
เออนั่นสิ
แซวเล่นไถตังไม่เกี่ยวกันแต่มันคือไถกบกับไถดะ
ไม่เอานะไม่เอานะ ใช่
มีเสียงเขาบอกมานะคะ บอกว่าไถดะนี่คือการไถครั้งแรกไถกบไถกบนี่อะไรนะคะไถกบคือเป็นการแบบกลบไง
หวานเสร็จแล้วแล้วก็กรบ
หว่านเสร็จปุ๊บก็ไถกลบ
อ่ะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าคุณพงศิษฐ์จะมาอธิบายให้เราฟังว่าที่เราเข้าใจจะถูกไหม
นั่นเอง ค่ะนั่นสิคะเดี๋ยวมาเฉลยด้วยนะคะส่วนตอนนี้
ค่ะ